ปรากฏการณ์เรือนกระจก
นักเรียนรู้จักหมีขั้วโลกกันหรือเปล่าเอ่ย ทอสล่ะคะรู้จักไหมคะ
ทอสรู้จักครับ ตัวสีขาวมีขนปุกปุย น่ารักมากเลยครับ
อืม แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ตัวอ้วนมากๆเลยอ่ะ น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
เอ๊ะนักเรียนและทอสรู้ไหมคะว่าหมีขั้วโลกอาศัยอยู่บริเวณไหน ทอสรู้ไหมคะ
หมีขั้วโลกก็ต้องอาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกสิครับ
อืม ใช่ค่ะทอสทอสเนี่ยฉลาดจริงๆเลย บ้านของหมีขั้วโลกนะคะ อยู่พื้นน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเหนือนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นภาพที่ถ่ายจากดาวเทียมนะคะ ซึ่งแสดงพื้นน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเหนือค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพที่ถ่ายเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และภาพที่สองนะคะ เป็นภาพที่ถ่ายเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
โอ้ น้ำแข็งลดลงไปเยอะเลยนะครับ
อืม ทอสเนี่ยช่างสังเกตจริงๆเลย แล้วทอสสังเกตจากอะไรคะ
เพราะสังเกตจากบริเวณสีขาวๆบริเวณนี้ครับหายไปเยอะเลยครับ
อืม นักเรียนคิดเหมือนกันกับทอสไหมคะ ถูกต้องค่ะ พื้นน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกนะคะ มีพื้นที่ลดลงค่ะ แล้วทำไมน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกถึงลดลงเยอะแบบนี้ล่ะคะ อืม ทอสคิดว่ายังไงคะ
ทอสคิดว่าน้ำแข็งลดลงเพราะว่าโลกของเราเนี่ยน่าจะมีอากาศร้อนขึ้นกว่าเดิมครับ
ใช่แล้วค่ะ นักเรียนและทอสรู้ไหมคะว่า พื้นที่น้ำแข็งบริเวณขั้วโลกที่ลดลง เป็นผลมาจากภาวะโลกร้อน
หืม ภาวะโลกร้อนเหรอครับ ทอสเคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าโลกของเราเนี่ยกำลังเจอกับปัญหาภาวะโลกร้อน
แล้วภาวะโลกร้อนเกิดจากอะไรคะนักเรียน ทอสทราบไหมคะ
เฮ้ทอสไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะทอส เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากเรียน
เรื่องที่อ่านกันดีกว่า
ทอสจำได้ไหมคะ
ทอสจำได้ทอสจำได้เป็นรูปเรือนกระจกสำหรับปลูกพืชครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ ในเรือนกระจกมีพืชหลายอย่างเลย แล้วเรือนกระจกหรือ Greenhouse มีลักษณะยังไงคะนักเรียน ค่ะ เรือนกระจกนะคะ จะมีหลังคาแล้วก็ผนังรอบเรือนกระจก ซึ่งทำจากวัสดุที่สามารถกักเก็บความร้อนได้ เช่น กระจก พลาสติกใสนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมจึงใช้เรือนกระจกเพื่อปลูกพืชคะ ทอทราบไหมคะ
ทอสไม่แน่ใจว่าจะตอบเหมือนกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าทอสนะคิดว่าน่าจะใช้เรือนกระจกเพื่อควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นให้เหมาะสมครับทำให้พืชนั้นนะเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าเรือนกระจกช่วยกักเก็บแล้วก็คายความร้อนด้วยครับ
นักเรียนเห็นด้วยกับทอสไหมคะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ เรือนกระจกนะคะ จะควบคุมอุณหภูมิและความชื้นให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ประเทศไทยของเราอาจไม่ได้ใช้เรือนกระจกมากนัก เพราะเราสามารถเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี แต่ในประเทศเขตอบอุ่นและเขตหนาวของโลก ช่วงฤดูหนาวอากาศมีอุณหภูมิต่ำมาก และมีความชื้นในอากาศน้อย มีหิมะตก ต้นไม้พืชพรรณจะผลัดใบ ไม่สามารถเพาะปลูกได้ ประเทศเหล่านี้จึงต้องสร้างเรือนกระจกไว้ปลูกพืชในช่วงฤดูหนาวค่ะ ค่ะ นักเรียนคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรือนกระจกและปรากฏการณ์เรือนกระจกมีสิ่งใดเหมือนกันไหมคะ อืม ทอดคิดว่ายังไงคะ
จากที่ทอดอ่านมาเนี่ยทอดเข้าใจว่าทั้งเรือนกระจกกับปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ มีสิ่งที่ช่วยกักเก็บแล้วก็คายความร้อนทำให้อุณหภูมิในเรือนกระจกแล้วก็บนโลกเนี่ยเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย แล้วในเรือนกระจกกับปรากฏการณ์เรือนกระจกมีสิ่งที่แตกต่างกันไหมคะนักเรียน ถ้าแตกต่างแตกต่างกันยังไงคะ นักเรียนก็น่าจะตอบกันได้นะคะว่าสิ่งที่แตกต่างกันคือสิ่งที่ช่วยกักเก็บและคายความร้อนค่ะ สำหรับเรือนกระจกนะคะ จะมีสิ่งที่ช่วยกักเก็บและคายความร้อนนั่นก็คือกระจกปิดทึบค่ะ แต่สำหรับปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ มีสิ่งที่ช่วยกักเก็บแล้วก็คายความร้อน นั่นก็คือแก๊สเรือนกระจกค่ะการเรือนกระจกนะคะทำให้อากาศบนโลกมีอุณหภูมิเฉลี่ยเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ
ปรากฏค่ะ
เพราะถ้าไม่มีแก๊สเรือนกระจกนะคะ ก็จะทำให้โลกของเราในเวลากลางวันร้อนจัด และในเวลากลางคืนก็จะหนาวจัดได้ค่ะ แต่ถ้าปริมาณแก๊สเรือนกระจกนะคะ มีมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้โลกของเราอยู่ในภาวะโลกร้อนแบบที่เราอ่านเนื้อเรื่องกันไปนะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่
ขอตอบว่าสามารถสรุปได้ว่า ปรากฏการณ์เรือนกระจกเกิดจากแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศของโลก กักเก็บความร้อนและคายความร้อนบางส่วนกลับสู่ผิวโลกค่ะ ทำให้อุณหภูมิของอากาศบนโลกนะคะ เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต แต่ถ้ามีปริมาณแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศมากขึ้น จะทำให้มีการกักเก็บแล้วก็คายความร้อนนะคะ กลับสู่ผิวโลกมากขึ้นเช่นกัน ส่งผลทำให้อุณหภูมิของอากาศโดยเฉลี่ยบนโลกนะคะ สูงขึ้นจนเกิดภาวะโลกร้อนค่ะ และถ้าภาวะนี้นะคะ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ก็จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกได้ค่ะ